สวัสดีครับเ,เพื่อนๆที่รักวันนี้อาจารย์มาภารกิจที่จังหวัดอุดรธานีนะครับตอนนี้อยู่ที่โรงแรมที่พักนะครับก็ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศหน้าโรงแรมก็สดชื่นดีนะครับมีบ่อน้ำเล็กๆไว้มีปลา ให้แขกมาดูมาชมก็โอเคครับดีมากๆเลยเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะปรดมสมบูรณ์ครับปลาก็ตัวใหญ่ปลาคับปลาเงินปลาทองนี่แหละครับ,รรรบชีวิตของ สรรพสัตว์ทั้งหลายในยุคที่ทุกคนต่างก็ต้องดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่มันใช่ที่สุดนี่นะครับนี่โรงแรมประจักตราบนะรรยากาศของอยู่ติดกับน้องประจัก์เลยครับน้องประจัก์ศิลปคม ครก็เป็นสวนสาธารณะที่เป็นที่ออกกำลังกายใหญ่โตพอสมควรครับโน่นเห็นไกลๆ้วน,น,นะชาวบ,บ้านก็ประชาชนในพื้นที่ก็กำลังมาออกกำลังกายกันครับ,รบนี่คือบรรยากาศของเมืองอุดอรเช้านี้ เราว่ายังไม่พลุกพั่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าในยุคที่วิกฤตของโควิดนี้ก็คนที่จะมาออกกำลังกายก็ค่อนข้างน้อยครับเราก็ยังมีความเชื่อและความศรัทธาในาประเพณีวัฒนธรรมก็คือตอนนี้ก็ช่วงออกพรรษาทุกคนก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียม ที่จะทําบุญในวันออกพรรษาที่จะถึงเร็วๆนี้ครับก็ดีครับในช่วงที่บรรยากาศเช้าเช้านี้เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีทนี่นทางเข้าโรงแรมตอนเช้าๆก็จะมีเบรกครับมีเบรก ทานข้าวต้มบรรยากาศร่มรื่น ครับเพื่อนๆอกาศดีครับเช้วชาว,วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะพอดีเสสายวันนี้ก็จะมีภารกิจน่าจะทั้งวัน